โดนแม่ยายด่านิสัยเสียไม่ให้เข้าบ้าน เส้นทางรักนาวนิว ตอบปมแฟนเก่าแฉคบซ้อน เผยเล็งกันตั้งแต่เป็นนักเรียน จากสตอรี่เผ็ดๆของหนุ่มแมนที่ออกมาแฉกลางรายการทีวีช่องดัง โดยแมนกล่าวเคลมตัวเองว่าเป็นแฟนเก่าของนาว- ทิสานาฏ ศรศึก แต่รักต้องมาจบเหตุ เพราะนางเอกหน้าหวานแอบกิ๊กกับพระเอกคู่จิ้น นิว- วงศกร ปรมัตถากร ซึ่งหลังจากชาวเน็ตเมาส์กันมันหยดติ่งในโซเชียลได้ไม่นาน หนุ่มนิวก็ออกมายืนยันว่าไม่มีการคบซ้อนอย่างแน่นอน และตนรับรู้เรื่องของแฟนเก่าคนนี้อยู่แล้ว ล่าสุดนางเอกสาวนาว- ทิสานาฏขอออกโรงป้องชื่อเสียงของตัวเองบ้าง ระบุเป็นเรื่องนานมากแล้ว ยอมรับว่าเคยคุยกันจริงตั้งแต่ตอนสมัยเรียน แจงไม่สานต่อเป็นเหตุผลส่วนตัว เปล่าเกี่ยวกับเรื่องเข้าวงการ เมินหาเหตุผลฝ่ายชายทำเพื่ออะไร เพราะไม่ได้สำคัญพอ เรื่องนี้มันนานมากแล้ว ทำให้รู้สึกว่าเพื่ออะไร เสียงสูง ยอมรับว่าเคยคุยกันจริงๆ สมัยที่เรียนอยู่ คือการที่เลิกคุยกับเขา ไม่ใช่เพราะว่ามีคนคุยใหม่หรือเข้าวงการ เวลาคุยกับใครก็คุยแค่คนเดียว มันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อยากคุยกับเขาต่อ ถามว่าพี่นิวรู้สึกอะไรไหม ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเวลาที่เราไปกินข้าวด้วยกัน บางทีก็ไปเจอกับผู้ชายคนนั้น พอเขาเลิกกับหนูไป เขาก็มีคนใหม่คนสองคน ซึ่งมันก็น่าจะจบไปนานแล้ว ต่างคนต่างมีชีวิตเริ่มต้นใหม่ แต่หนูไม่รู้ว่าการที่เขาออกมาพูดแบบนี้มันเจตนาอะไร ต้องการอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าจะพูดถึงความหวานของคู่นี้ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าอิจฉามากๆ เพราะนาว- ทิสานาฏและนิว- วงศกร ถือเป็นอีกคู่รักคนบันเทิงที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีแล้ว แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้เห็นอยู่ตลอด แม้อายุจะห่างกันถึง 13 ปี แต่ก็แทบไม่เป็นอุปสรรคกับความรักของทั้งคู่เลย อย่างล่าสุดนิวนาวก็เพิ่งควงแขนกันมาเปิดเส้นทางรักที่กว่าจะมาเป็นแฟนกันได้ นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายในรายการ Hello ซุปตาทางช่อง 7 โดยนิวเล่าว่าตอนเจอเขาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ เพราะเจอตอนที่ถ่ายละครแล้ว เลยคิดว่าน้องน่าจะเหมือนตัวเองที่เรียนจบแล้วค่อยเข้าวงการมาทำงาน แต่จริงๆตอนนั้นเขาเพิ่งอยู่ม.ปลาย ด้านนาวก็ยังบอกว่ายังใส่ชุดนักเรียนม.ปลายไปถ่าย fitting อยู่เลย แต่ตอนเจอกันแรกๆยังไม่ได้เริ่มคุยกัน เราเพิ่งเริ่มคุยกันหลังถ่ายละครจบไปแล้ว ด้านนาวก็เผยว่าตอนที่ถ่ายละครด้วยกันนานมาก แต่เขาไม่คุยอะไรกับเราเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แทบไม่ได้ยินเสียงเขาในกองถ่าย เวลาสวัสดีก็รับไหว้เฉยๆ แต่ช่วงท้ายๆนั่นแหละ เขาถึงทักไลน์มา เนียนเข้าทางแม่ เขาไปคุยกับแม่จนได้จีบลูกสาว นาวยังยอมรับว่าตอนแรกไม่ชอบหน้านิวเลย เพราะเขาดูหยิ่งไม่พูดเลย แล้วตอนนั้นเราเพิ่งเล่นละครเรื่องที่2ยังเด็กน้อยอยู่ ไม่มีคนคุยกับเราเลย เขาไม่ friendly เลย ซึ่งนิวก็บอกว่าเขาเกลียดผมเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่ไม่ชอบหน้า นาวยังบอกอีกว่าภายนอกนิวไม่ใช่สเปคของตัวเองเลย เพราะเขาเนียบมาก เราไม่ชอบคนเนียบ ตอนแรกๆก็แอบคิดว่าเขาไม่ใช่ชายแท้ด้วย เพราะช่วงเข้าวงการใหม่ๆ มีข่าวเรื่องนี้ออกมาบ่อย และที่มีทุกวันนี้ได้ เพราะเข้าทางแม่จริงๆ ตอนอยู่ในกองคุยกับแม่บ่อยกว่านาวอีกเพราะนิวเป็นคนชอบคุยกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีเรื่องเล่าเยอะ และที่ทำให้รู้สึกว่าชอบน้อง ก็ตรงที่ตอนที่เราอายุเท่าน้อง เรารู้สึกว่าเราทำแบบน้องไม่ได้ เขามีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง น้องอยู่กับคุณแม่ตลอด และเราก็เป็นคนที่ชอบคนที่รักครอบครัว เขาดูแลครอบครัว และคนรอบข้างดีมาก นาวยังบอกว่าตอนที่โดนจีบก็งงๆ เพราะในกองเขาไม่คุยกับเรา มาคุยกับเราทางไลน์ หรือตอนที่อยู่กันส่วนตัว และไม่มีใครอยู่ด้วย แต่แรกๆเรื่องความห่างของอายุก็แอบเป็นปัญหาด้วยความที่เราเด็ก มีมุมงอแง เคยถึงขั้นบอกให้เลิกคุย และบล็อกเบอร์นิวไปเลย ทางนิวก็งงไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นพอเขาโตขึ้นก็เข้าใจมากขึ้น ส่วนตอนนี้ความรักแฮปปี้มาก เขามีมุมน่ารักมุ้งมิ้ง นิวดูแลดีเสมอต้นเสมอปลาย คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายในอุดมคติของสาวๆหลายคน และเมื่อถามถึงเรื่องแต่งงาน ทั้งคู่ก็บอกว่ามีวางแผนไว้บ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งสักที ก็คงรอดูกันไปอีกยาวๆ